สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่สุกี้ก็จะมาเล่าเรื่องของการสอบติดข้าราชการนะคะ มีน้องๆประมาณสาม สามคนนะคะ มาถามสุกี้ว่า อยากรับราชการจะต้องทำยังไง ไปสอบก็คือไม่ได้เลย ที่ไปสอบเนี่ยไม่เคยสอบได้เลย แล้วก็ไปสอบหลายครั้งมาก แล้วคนที่ถามสุกี้แบบเนี้ยคือจะมีที่ถามจริงๆนะคะ จะมีสามคน แล้วสามคนเนี่ยสุกี้ก็ระเบิดหัวไป ระเบิดหัวไปเนี่ย ปรากฏว่าทั้งสามคนเนี่ยสอบข้าราชการติดหมดทุกคนเลย ทั้งๆที่สุกี้ไม่ได้ไปเทรนอะไรของเขามากมายเลยนะคะ ก็จะมีน้องคนที่หนึ่งค่ะ เป็นคนเป็นน้องที่เรียนปอตรีมาด้วยกัน แล้วน้องเนี่ยก็เคยมาคุยว่า เออพี่เนี่ยหนูอยากรับราชการเหมือนพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปดูแลพ่อแม่ แล้วก็คือไม่ แต่ก็สอบไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ ก็สิ่งที่ตุ๊กกี้ถามกลับไป แต่ว่ามันจะเป็นภาษาที่แบบภาษาพี่ๆน้องๆนะคะ ก็บอกก็ถามว่า แล้วตอนที่ไปก็ตั้งคำถามกับเขาว่า ถามหน่อยว่าตอนที่ไปสอบเนี่ย อ่านหนังสือไหม เขาก็บอกว่าอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง แล้วไปสอบมากี่ที่ เขาก็บอกว่าไปสอบมาหลายที่ แล้วติดไหมไม่เคยติดเลย แล้วก่อนเตรียมตัวสอบอะทำยังไง เขาก็บอกว่า ก็อย่างที่บอกว่าคืออ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องไปสอบให้เปลืองค่ารถหรอก เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะสอบได้ การที่คุณจะคุณอยากได้คุณอยากรับราชการ คุณอยากได้รับการคัดเลือก คุณอยากสอบติด คุณคิดว่าคุณต้องแข่งกับคนกี่คนต้องมากมาย เพราะฉะนั้นน่ะคืออ่านบ้างไม่อ่านบ้างก็คือไม่ต้องไปหรอกเสียเวลา สุกี้ก็พูดแบบนี้นะ บอกไม่ต้องไปหรอกเสียเวลา เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะไปสู้ไปแข่งกับเขาเลย หนึ่งเส้นก็ไม่มี สองไม่มีตังค์อีกต่างหาก สามความสามารถยิ่งไม่มีใหญ่เลย เพราะฉะนั้นน่ะก็ไม่ต้องพูดถึงว่าจะเอาอะไรมาช่วยได้ เพราะว่าก็พูดกับน้องตรงว่าตอนรุ่นที่พี่สอบได้เนี่ยคือพี่ยอมรับเลยว่าคือมันก็ต้องมีบ้างไอ้คนที่มีเส้นสายอะไรเงี้ยค่ะ เราจะปฏิเสธว่าไม่มีเลยไม่ได้ แต่ตัวเราตอนนั้นเราก็จนเราก็ไม่มีตังค์เราก็ไม่รู้จักใครเลย แต่เราใช้ความพยายาม ก็เลยบอกน้องว่า เอาอย่างนี้ของงั้นขอให้ใช้เวลาประมาณสามเดือนที่ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใครเลย ให้อ่านหนังสืออย่างเดียว ขั้นตอนแรกก็คือหนึ่งให้แบ่งเวลา สองถึงสาม เดือนนับจากวันที่สมัคร แล้วสองไปดูว่าหัวข้อที่เขาสมัครเฉพาะตำแหน่งอ่ะ คือมันจะมีภาคกพวกพวกความรู้ความสามารถทั่วไป ภาคขอคือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง ไอ้ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งเนี่ย คือมันออกตามระเบียบนั้นอยู่แล้ว ตรงเนี้ยคือต้องท่องจำไปเลยดีกว่า เพราะว่าพวกงานราชการนะมันไม่ใช่งานทำความเข้าใจ มันเป็นงานที่ยึดตามระเบียบตามกฎหมายอะไรของเขาตามคุณลักษณะของตำแหน่งนั้นๆ ที่ยังไงอะถ้าคุณขยันอ่านอะคุณสอบได้แน่นอน ภาคขออะค่ะ ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง ก็บอกเพื่อนไปว่าคือภาคขอยังไงอะถ้าเราขยันจริงๆนะ ก็ต้องไปดูว่าหัวข้อที่เขาจะใช้สอบอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็ไปหาหนังสือมาอ่าน แต่สมัยนี้ก็อาจจะดู YouTube การติวทาง YouTube ได้เนี่ยค่ะ หนึ่งตอนนั้นที่สุกี้อ่านเนี่ยคือหนึ่งเล่มจะต้องอ่านไม่ไม่น้อยกว่าสามรอบ แล้วก็ จะต้องทำปฏิทินค่ะ ต้องมีปฏิทินตั้งโต๊ะมา แล้วก็ไล่เรียงเลยว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แต่อันนี้เดี๋ยวจะไปรายละเอียดในเรื่องของอีก อีกคลิปหนึ่งที่จะลงลึกในรายละเอียด แต่ว่าที่ที่น้องสามคนเนี่ยสอบได้คือมันเป็นการ มันเป็นการตั้งคำถามกับเขาว่าหนึ่งเขาอยากเป็นราชการเพราะอะไร ก็ถามคนแรกว่าอยากเป็นข้าราชการเพราะอะไร คนแรกก็บอกว่าอยากเป็นข้าราชการเพราะว่าอยากมีอาชีพที่มั่นคง เผื่อพ่อแม่เจ็บป่วยรักษาได้ อยาก อยากให้สวัสดิการกับพ่อแม่และก็ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่สองถามก็ตั้งคำถามเหมือนกันเลยว่าแล้วทำไมถึงอยากเป็นข้าราชการ ไอ้น้องคนที่สองก็บอกว่าอายุประมาณจะสี่สิบแล้วยังเป็นลูกจ้างอยู่เลย ยังไม่สามารถที่จะเป็นหลักเป็นฐานอะไรให้ครอบครัวได้เลย แล้วก็พ่อแม่ก็แก่แล้ว ก็อยากจะเป็นข้าราชการเพื่อจะเป็นหลักให้พ่อแม่ ส่วนคนที่สามก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวเหมือนกัน อยากจะ มีงานที่เป็นหลักแหล่ง เพราะเห็นรุ่นพี่ที่เขาเป็นคุณครู คือเขาก็อยากสอบบรรจุได้เป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสุกี้จะตั้งคำถามคำที่หนึ่งคือทำไมถึงอยากเป็นข้าราชการ พอตั้งคำถามเสร็จแล้วเรารู้แล้วว่าอ๋อเขามีความคิดแนวนี้ คือทุกคนเนี่ยก็อยากจะเป็นหลักให้กับครอบครัวทั้งนั้นเลย ก็มาที่สองคำถามที่สองคือแล้วคุณทำตัวอย่างไร เมื่อก่อนเวลาที่คุณไป สอบราชการคุณทำตัวอย่างไง คุณเตรียมตัวอย่างไรในการที่จะไปสอบแข่งขันกับเขา ซึ่งทุกคนก็ตอบมาเหมือนกันคืออ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ข้อที่สามสุกี้ก็เลยบอกไปว่างั้นต่อไปนี้ถ้าคุณจะไปสอบต่อไปนี้คุณจะทำตัวเหมือนเดิม คุณก็ไม่ต้องไปสอบ เพราะมันเสียเวลาเสียค่าน้ำมันเสียโอ้ยเสียจิตเสียใจอีกต่างหากเพราะหนึ่งคุณไม่ได้มีความพร้อมเลย ข้อที่สามคือสุกี้ก็ต้องบอกว่างั้นคุณก็ต้องแบ่งเวลาและเก็บตัวเองในการที่จะ เตรียมตัวสอบ เนี่ยค่ะ คือบอกก็ก็คือบอกไปเลยว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะไปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เสร็จแล้วค่ะ ก็ระเบิดหัวไป แต่บางคนเนี่ยสุกี้ก็พูดแรงนะ คือมึงกูเลยดีกว่า ไอคนที่สองเนี่ยเป็นน้องที่ค่อนข้างจะ ไว้ใจ คือแบบเป็นคนเป็นพูดเล่นอะไรกันมาตลอดก็จะแบบคือแบบว่าเปิดกะโหลกเลยดีกว่า พูด ด่ามันด้วยนะคะ ด่ามันด้วยบอกว่า แล้วมึง คืออันนี้ขอขออนุญาตนะคะ ก็บอกว่า แล้วที่ผ่านมามึงทำตัวยังไงอ่าคือถ้ามึงเป็นอย่างเงี้ยนะ มึงไปสู้คนอื่นเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าคนทั้งประเทศไปสอบกันน่ะ แต่รุ่นของน้องคนนี้เขาเริ่มไปสอบที่กรมแล้วค่ะ ก็บอกว่ามึงรู้ไหมว่าตอนที่มึงไปสอบกรมน่ะ มันดีกว่ารุ่นกูอีก เพราะว่ารุ่นกูอะสอบในระดับ ในส่วนของแบบ จังหวัดอะไรอย่างเงี้ย คือความ ความช่วยเหลืออะไรอะคนอื่นมันมีเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นกรมเนี่ย คือมึงสามารถที่จะคือ คือในเรื่องของความช่วยเหลือของคนอื่นอะมันน้อยอยู่แล้วอะคือมึงไม่มีตังค์อะแต่มึงมีความสามารถอะกูว่ามันเป็นเรื่องดีที่ว่ากรมเปิดสอบแล้ว มึงจะใช้ความรู้ความสามารถของมึงจริงๆได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบ เป็นการเปิดหัวแบบว่าจนน้องมันก็เหมือนแบบจะร้องไห้อะแต่ก็ต้องให้ให้รู้นะคะว่าวันนี้คุณจะมาทำตัวเหยาะแหยะคุณอยากรับราชการที่เขาจะดูแลคุณไปตลอดชีวิตอะแต่คุณมาทำตัวเหยาะแหยะแบบโอ้อ่านบ้างไม่อ่านบ้างโหไปไปทำไมไปทำไมเพราะอย่างพี่สุกี้เนี่ยคือแบบว่าครั้งเดียวติดเลยไม่ว่าจะสอบอะไรแล้วก็สอบเลื่อนระดับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเงี้ยก็คือครั้งเดียวติดเลยครั้งเดียวติดเลยคือไม่ได้บอกว่าเก่งแต่เป็นบอกแต่จะบอกว่าการที่เราจะแข่งขันอะไรเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่จำนวนคนมันเยอะเราก็ต้องมีความพยายามให้มันสมกับที่ได้แต่บางคนบอกว่ารุ่นพี่บางคนอาจจะแนะนำว่าไม่เห็นต้องสอบเลยดวงคนเรามันจะได้เป็นมันก็ได้เป็นคืออันนี้อย่าไปเชื่อเลยนะแต่มันก็มีมีส่วนที่ว่าดวงเขาขีดมาให้เราได้เป็นแต่ถามว่าถ้าคุณไปนั่งรอดวงแล้วทุกคนคิดว่าคือฉันดวงฉันได้เป็นข้าราชการอ่ะมันก็มันไม่ใช่อาจจะเป็นคนนั้นอาจจะเป็นแบบหนึ่งในหมื่นก็ได้หรือหนึ่งในพันก็ได้ที่เขาจะมีความรู้ความสามารถรอบตัวที่จะไปคือภาคกภาคขอเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่อ่านหนังสือแต่เขาพูดว่า เออไม่เห็นจำเป็นต้องอ่านเลยก็สอบติดอันนี้คืออย่าไปเชื่อนะคะแล้วบังเอิญน้องคนนั้นก็ไม่เชื่อก็มาเชื่อสุกี้ว่ายังไงก็ต้องมีความพยายามแล้วเราก็ข้อที่สี่ก็คือให้ตั้งตารางการอ่านหนังสือเลยคือคัดหนังสือออกมาเลยว่าระเบียบอะไรบ้างต้องเอามากองให้หมดที่เขาจะสอบในนั้นเงี้ยค่ะแล้วก็ตั้ง คือวางแผนการอ่านหนังสือหนึ่งเล่มต้องอย่างน้อยต้องสามครั้งเงี้ยค่ะ พอพอเราระเบิดหัวไปสี่หัวข้อเนี่ยค่ะก็ทำให้ แต่ละคนเนี่ยแต่สุกี้ก็จะถามสม่ำเสมอนะคะว่าอ่านหนังสือหรือเปล่าแต่น้องคนที่สามเนี่ยคือคุยแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ติดตามผลเขาอีกเลยเป็นการเจอโดยบังเอิญแต่น้องคนที่หนึ่งเนี่ยจะมีการ น้องคนที่หนึ่งเนี่ยจะมีเราเนี่ยจะเป็นคนวางแผนการอ่านหนังสือให้เขาว่าเออนี้ต้องต้องมาเล่มไหนก่อนกี่วันแล้วก็มาวนอีกกี่เท่าไหร่ค่ะแต่เนาะส่วนน้องคนที่สองเนี่ยก็จะบอกคล้ายๆกันว่าให้ให้ตั้งตารางการอ่านหนังสือแล้วเขาก็จะไปติวด้วยคือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความพยายามของเขาเองแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่มีใครไปเปิดหัวว่า เฮ้ยที่ผ่านมามึงทำเต็มที่หรือยังอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยินดีกับน้องทั้งสามคนด้วยก็เป็นสามคนที่สุกี้คุยจริงๆจังๆนอกนั้นก็ถ้าไม่มีใครมาถามก็จะไม่ได้คุยอะไรนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงหรือว่าต้องการให้เราแนะนำอะไรยังไงนะคะเรื่องนี้ก็ที่สุกี้จะบอกก็คือว่า มีหลายคนหลายคนที่อยากรับราชการนะคะ แต่ว่าไม่รู้ทิศทางว่าจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยที่สุกี้บอกก็คือทิศทางของการอยากรับราชการก็คือหนึ่งตั้งคำถามว่าเราอยากรับราชการเพราะอะไรนะคะ แล้วก็สองที่ผ่านมาเราทำตัวยังไงในเวลาไปสอบนะคะ เต็มที่หรือยัง แล้วก็สามคือ เราจะวางแผนกันยังไงนะคะ อืม ในการที่จะเตรียมตัวแล้วก็ติด แล้วก็มีการติดตามผลนะคะ สุดท้ายนะทุกคนก็คือหลังจากเปิดหัวไปอ่ะเขาก็สอบติดเลย แล้วบางคนอ่ะสอบติดหลายที่ด้วย เวลาติดปุ๊บก็ติดหลายที่เลย คือเขารู้แล้วนะคะว่าแนวทางจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นพี่สุกี้จะบอกว่ามันถามว่างานราชการเนี่ยดีตรงที่ว่าหนึ่งเขาไม่ได้ดูเกรดเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเคยแบบตกเคยซ่อมหรือว่าได้เกรดเฉลี่ยดีหรือไม่ดีเขาไม่ได้สนใจเลยนะคะ เขาสนใจแค่ว่าเอออย่า อย่าผิดตามข้อหลักเกณฑ์ของการรับสมัครเท่านั้นเอง อายุเขาก็ไม่ได้จำกัดอะไรนะคะ คือดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะที่จะปรับพฤติกรรมของเรา แล้วก็ใช้เวลาทุ่มเทมันจริงๆนะคะ สามสี่ เดือนอะอยู่กับหนังสือไปเลย อยู่กับกฎระเบียบของในตำแหน่งนั้นๆไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือภาคกอะค่ะ ก็ต้องรู้ด้วยว่าความสามารถทั่วไปอะมันจะไม่ได้เหมือนภาคขอที่จะออกแบบเป๊ะๆเลย ภาคกเนี่ยต้องดูโทรทัศน์ต้องอะไรอีก เดี๋ยวสุกี้จะไปทำอีกคลิปหนึ่งที่ว่าตอนที่สุกี้สอบได้สุกี้ทำตัวยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการเปิดหัวก่อนว่าเราอยากรับราชการเราต้องทำไมถึงอยากรับ แล้วก็การที่เราจะทำให้สอบติดอ่ะเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะไปขยายอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็เอาเป็นสั้นๆก่อนนะคะ วันนี้พี่สุกี้ก็เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากรับราชการนะคะ อายุเยอะแล้วก็สอบได้นะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆ หรือไม่ก็คนรอบตัวของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ